ผม ใครส่งของขวัญให้นี่ไม่มีดาวเลยเขาไม่ได้ดาวได้อะไรเลย ผมพักอยู่ที่นี่นะครับบรรยากาศดีมากเดี๋ยวรีวิวให้ก่อน คือถ้าทุกคนแบบเข้ามาก็จะคือสำหรับพักผ่อนจริงๆ นะครับ
เจ้าเว้าเด้อข้อยเฮ็ดภาพ
ตัวเอง เขาจะเป็นคนพูดตัวเองก็ทำท่าทางไปตามที่เขาพูด นี่นะครับทุกคนก็จะเป็น คาเฟ่แบบนี้นะครับแล้วก็มีห้องพักด้วย ก็จะดูรกๆแต่ว่าก็ร่มรื่นครับรกๆหมายถึงว่าสะอาดนะครับ
เอาคือว่ามันเป็นสไตล์นี้ที่รัก
รกด้วยใบไม้แต่ว่าไม่มีขยะ
โอ้ ยจะ อย่าบอกไปบอกว่ามันหกมันบ่ได้หก มันเป็น
ข่อยย่างเขามาข่อยจนว่าถอยหลัง
แบบนี้มันเป็นแบบนี้
เขาเป็นสไตล์นี้แต่เราไม่รู้ไง ได้ดาวแล้วจากพี่ AUMBUN นะครับก็เป็นประมาณนี้ฮะผม ห้องพักก็จะพุ่นสีเขียวๆเต็มอยู่นั่นเห็นมั้ย นี่เอาเฮียทางแม่
อ้าวก็กินอยู่เนาะ
นี่นะครับเราก็มาถึงหน้าร้านคาเฟ่แล้วก็เดินครับเอาเดินเดินแม่
เดือนจังได
สวยครับ
กินก๋วยเตี๋ยว
จะถ่ายรูปไปโพสต์อยู่นี่ไม่มีคนถ่ายรูปให้
กินก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวไงกินไหมก๋วยเตี๋ยวอ่ะ หิวเข่าวน้ำเพียนมาแม่ป้อนบ่ให้เพียนป้อนบ่
นี่นะฮะก็เหมือนจะมาเจอนมอาร์ตนะครับ เป็นเที่ยวยังไปรับ
เมื่อวานไม่ได้ไปหา มีแต่คนทักมาบอกว่าไม่ได้ไปหาเลยเสียใจเมื่อวานนี้บอกว่าสนุกมากค่ะที่อุบลงานอุบลออโต้เอ็กซ์โปนะคะ
อุบลไหลเรือไฟติ
โอ้ยอุบลว่ามีไหลเรือไฟ พี่แอนอวยพรวันเกิด น้องไมค์เหรอ Happy Birthday Happy Birthday ค่ะเมื่อวานไม่ได้ไปกินหมูกระทะกับน้องๆทีมงานเลยคุยโทรศัพท์กับแฟน
อืม เจ้าของเลยโทรหาเขาหอดสอดแกง
อืม
คิดฮอดติ
อืม กะคิดฮอด พอใจหลาย มื้อนี้มีงานมีงาน
เราจะได้เจอกันพรุ่งนี้แล้วนะครับ
เดี๋ยวปักหมุดให้ รักเดี๋ยวปักหมุดให้